สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ นี่ค่ะเห็ดย่าหนิงหามาได้นี่นะคะ เดี๋ยว ตัวนี้ของแม่อึ่งนะคะ นี่ ของแม่อึ่ง แม่อึ่งเอามาขายให้ ย่าหนิงจะซื้อส่งให้ FC นะคะ นี่นะคะ 1 กิโลนะคะ ของแม่อึ่งนะคะ มาลุ้นของย่าหนิงนะคะ ของย่าหนิงจะได้ 1 กิโลหรือเปล่านะคะ มาลุ้นนะคะ ก็มีผักหวานด้วย เดี๋ยว มีผักหวาน ผักหวานก็เก็บนะคะ เห็นอะไรเก็บหมดนะคะ มาค่ะ มาลุ้นว่าของย่าหนิงจะถึงกิโลหรือเปล่า ย่าหนิงก็จะเก็บเห็ดใส่ถุงชั่งนะคะ เพื่อส่งให้ FC นะคะ กิโลละ 800 พร้อมส่งนะคะ 0878613986 นะคะ ใครอยากจะได้ทักไลน์มาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเตรียมก่อนนะคะ วันนี้ได้ย่าหนิงได้ 1 กิโลนะคะ ก็แม่อึ่งก็ได้ 1 กิโล แม่กิฟได้เยอะหน่อย กิโล 3 ขีด แต่ว่าแม่กิฟไม่ได้ขายนะคะ แม่กิฟเอาไว้ให้ลูกสาวนะคะ แล้วก็มีพ่อน้องอะไรน้อง พ่อน้องไออะไรเนาะที่ไปกับเราค่ะ เขาก็มาไปด้วยนะคะ ไปด้วยแล้วก็เขาก็ได้ 1 กิโลนะคะ แต่เขาไม่ขายนะคะ เขาอัดไว้ให้ญาติพี่น้องเขานะคะ ให้ญาติทางพ่อทางแม่เขากินนะคะ ส่วนย่าหนิงนะคะ กินหลายรอบแล้วนะคะ ก็ขายนะคะ เอาเงินให้นาจาไปโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ หาเงินรายได้พิเศษนะคะ ก็ต้องหาเงินให้นาจาไปโรงเรียนนะคะ ก็เลย โอ้ยฤดูเห็ดก็ต้องไปหาเห็ดขายค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงจะกรอกถุงนะคะ จะเอาใส่ถุงนะคะ ว่าจะได้เห็ดกิโลหรือเปล่านะคะ ของแม่อึงนะคะ ได้ 1 กิโลนะคะ ของแม่อึงนะคะ เอามาลุ้นของย่าหนิงนะคะ ว่าย่าหนิงจะได้ 1 กิโลหรือเปล่านะคะ ไปด้วยกันนะคะโอ้เผื่อจะได้กิโลหนึ่งค่ะ เดินสักขาลากเลยนะคะ FC เดินถึงภูเหล็กไฟถึงภูกระโล้น ภูกระโล้นกลับมาภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟกลับไปภูกระโล้น โอ้โหนะคะเมื่อยมากเลยเพิ่งนอนเพิ่งฟื้นค่ะ ก็มาถึงก็ต้องนวดแข้งนวดขาให้ตัวเองแล้วค่ะเพื่อจะนี่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเลยไม่ได้ไปค่ะ เมื่อก่อนนั้นได้กิโล 3 ขีดนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าย่าหนิงจะได้ถึงกิโลหรือเปล่า กรอกก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นกัน พรุ่งนี้ก็จะไปอีก จะไม่รู้ไปทางไหน พรุ่งนี้ถ้ามีรถไปก็จะไปศาลนะคะ ย่าจะได้รถไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เพื่อนไปหมดแล้ว กลัวจะไม่มีรถไป เขาก็ไปหมดแล้ว เขาก็คงนอนที่นู่น ถ้าเขากลับมานะคะ ก็จะได้ไปกับเพื่อนนะคะ ก็จะไปศาลนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน แต่วันนี้ย่าหนิงต้องไปหาเห็ดก่อน เพราะว่าฝนตกเห็ดออกเยอะ ไม่ทันเห็ดเขาก็ไม่ได้นะคะ หาเงินนะคะ ส่งน้องนาจาเรียนนะคะ ก็ต้องจำเป็นต้องได้ไปหาเงิน เพราะว่ากิโลละแพงมากนะคะ FC กิโลละแพงมากเลยนะคะ 800 บาทพร้อมส่งค่ะ สนใจก็ทักไลน์มาได้ค่ะ 0878613986 ค่ะ ตัวนี้มันดำเพราะอะไรนะคะ มันดำเพราะมันออกใหม่นะคะ มันก็ถูกดินนะ ไปล้างแล้วมันเดี๋ยวมันก็สวยเองนะคะ อ้าว เรามาลุ้นกันก่อน มาลุ้นกัน โอ้ ยุงก็กัด จะถึงกิโลไหมเอ่ย อ่ะ เก็บใจดอกน้อยๆก็เก็บใจ ดอกน้อยๆก็อร่อยนะคะ ผัดก็ได้ค่ะ เห็ดเผาะจะผัดหรือว่าจะนึ่งนะคะ หรือว่าจะคั่วใส่น้ำมันสักหน่อยนะคะ อุ้ยทำกินได้หลายอย่างค่ะ แกงนี้เราก็อิ่มแล้วนะคะ แล้วถ้าย่าหนิงไปหาอีกพรุ่งนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ไปศาลรอดูว่ามีรถไปหรือเปล่า ถ้าไม่มีรถไป ก็จะไปหาเห็ดเหมือนเดิมแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะเอาไปคั่วนะคะ คั่วใส่น้ำมันสักหน่อย อุ้ยอร่อยนะคะ FC ผัดน้ำมันหอยนะคะ อย่าลืมเลย สุดยอดเลยนะคะ มาเรามาลุ้นกัน ถึงกิโลหรือเปล่า แทนแทนแทน แทนแทนแทน ว้าว กิโลเป๊ะเลย ป้า เท่ากับของแม่อึ่งเลยค่ะ นี่ของแม่อึ่ง ป้า ไปด้วยกันเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ FC ป้า ถึงอะไรถึงจะเท่ากันขนาดนี้เลย นี่ โอ้ ดูสิของแม่อึ่งนะ นี่ เป๊ะเลยนะคะ เท่ากันเลยของแม่อึ่งกับของย่าหนิง 1 กิโล คนละ 1 กิโลนะคะ วันนี้นะคะ นี่ย่าหนิงก็จะเตรียมพร้อม เก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้จะส่งให้ FC นะคะ ตอนนี้เราก็จะแช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ เพราะว่าส่งไม่ทันแล้ว ค่ำแล้วนะคะ ก็คงเป็นพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจที่อยากจะได้นะคะ ก็ทักไลน์มาได้นะคะ 0878613986 ค่ะ กิโลละ 800 บาทพร้อมส่งค่ะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ค่ะ ก็สนใจนะคะ เห็ดเผาะใหม่ๆ นะคะ หาทุกวันนะคะ ขายทุกวันนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้เป็นกิโลนะคะ ไปสี่คนได้ 4 กิโลนะคะ ค่ะ แต่สองคนนั้นเขาไม่ขายนะคะ เขาก็เอาไปฝากญาติพี่น้องนะคะ ให้ลูกให้เต้าเขากินเนาะ ค่ะ ก็เห็ดออกใหม่ใครๆ ก็อยากเนาะ ค่ะ แต่นี่แม่อึ่งนี่คือแม่อึ่งไปหาทุกวันหลายรอบแล้ว แม่อึ่งก็ขายนะคะ เพราะว่าแม่อึ่งกินแล้วตั้งแต่รอบนู้นไปกับย่าหนิงนู่นค่ะ แล้วทีนี้แม่อึ่งก็หาขายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ได้กันคนละกิโลเลย สุดยอดนะคะ เหมือนเหมือนกันเลย เท่ากันเป๊ะเลย อะไรจะขนาดนี้เนาะ ค่ะ ก็เพื่อนก็ชั่งเหมือนกันนะ แต่ว่าแม่กิฟได้เยอะนะคะ แม่กิฟเร็วมาก ได้กิโล 3 ขีด แม่กิฟเร็วกว่าพวกเรานะคะ พวกเราจะช้ากว่าแม่กิฟนะคะ คนไหนเร็วได้นะคะ เพราะว่าเขาไปหาแล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์เหมือนย่าหนิงถ่ายให้ดูค่ะ แต่คนไหนช้าก็ได้น้อย ก็ได้ไม่เท่าคนที่เร็วเลยเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูโฆษณาให้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย